นักเรียนคะสวัสดีค่ะ เจอครูน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูน้อยจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของรูปสระนะลูกนะจะมีวันนี้ก็จะมีสระอะ สระเอกสระแอะนะคะคุณครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูด้วยนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ
แบบฝึกอ่านภาษาไทย ชุดประสมสระค่ะ วันนี้จะเป็นสระอะนะคะ เรามาเริ่มอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ อะ อ่านว่า สระอะ กะ อ่านว่ากออะกะ ขะ อ่านว่า ขออะขะ คะ อ่านว่า คออะคะ จะ อ่านว่า จออะจะ ดะ อ่านว่า ดออะดะ ตะ อ่านว่า ตออะตะ บะ อ่านว่า บออะบะ ปะ อ่านว่า ปออะปะ ฉะ อ่านว่า ฉออะฉะ ถะ อ่านว่า ถออะถะ ผะ อ่านว่า ผออะผะ สะ อ่านว่า สออะสะ หะ อ่านว่า หออะหะ งะ อ่านว่า งออะงะ ชะ อ่านว่า ชออะชะ ซะ อ่านว่า ซออะซะ ทะ อ่านว่า ทออะทะ นะ อ่านว่า นออะนะ พะ อ่านว่า พออะพะ มะ อ่านว่า มออะมะ ระ อ่านว่า รออะระ ละ อ่านว่า ลออะละ วะ อ่านว่า วออะวะ ฮะ อ่านว่า ฮออะฮะ มะระ มออะมะ รออะระ มะระ ปะทะ อ่านว่า ปออะปะ ทออะ ทะ ปะ ทะ นะคะ อ่านว่า นออะนะ คออะคะ นะคะ ระยะ อ่านว่า รออะระ ยออะยะ ระยะ
ต่อไปนะคะนักเรียนจะมาดูในรูปของสระเอะนะคะนักเรียนขานะ
แบบฝึกอ่านภาษาไทย ชุดประสมสระค่ะวันนี้จะเป็น
คลิปต่อไปนะลูกนะ
แบบฝึกอ่านภาษาไทยชุดฝึกประสมสระ สระเอะ เอะ อ่านว่าสระเอะ เกะ อ่านว่ากอเอะเกะ เพ อ่านว่าขอเอะเพ เนะ อ่านว่านอเอะเนะ เตะ อ่านว่าตอเอะเตะ เกะ อ่านว่ากอเอะเกะ เจ อ่านว่าจอเอะเจ เดะ อ่านว่าดอเอะเดะ เบะ อ่านว่าบอเอะเบะ เปะ อ่านว่าปอเอะเปะ เข อ่านว่าขอเอะเข เฉ อ่านว่าชอเอะเฉ เท อ่านว่าถอเอะเท เฟ อ่านว่าฝอเอะเฟ เส อ่านว่าสอเอะเส เห อ่านว่าหอเอะเห เค อ่านว่าคอเอะเค เงะ อ่านว่างอเอะเงะ เชะ อ่านว่าชอเอะเชะ เซะ อ่านว่าซอเอะเซะ เทะ อ่านว่าทอเอะเทะ เทะ อ่านว่าพอเอะเทะ เยะ อ่านว่ายอเอะเยะ เระ อ่านว่ารอเอะเระ เละ อ่านว่าลอเอะเละ เฮ อ่านว่าฮอเอะเฮ ลอเอะเละทอเอะเทะ เละเทะ อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ กอเอะเกะกออะกะ เกะกะ ปอเอะเปะปออะปะ เปะปะ ฟอเอะเฟะฟออะฟะ เฟะฟะ
ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูคลิปของสระแอะนะคะนักเรียนขา ตั้งใจฟังนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆคนเก่ง ลองบอกทีสิคะ ว่าสระที่เห็นคือสระอะไร เก่งมากค่ะ สระที่น้องๆเห็นอยู่นี้ คือสระแอะ คนเก่งลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ สระแอะ สระแอะ มีวิธีการเขียนดังนี้ค่ะ แล้วมีใครรู้คะว่า สระแอะ เป็นสระเสียงสั้น หรือสระเสียงยาวนะ มาดูกันนะคะ ว่าสระแอะ เป็นสระเสียงสั้น หรือสระเสียงยาว และคำตอบก็คือ สระแอะ เป็นสระเสียงสั้นค่ะ เอ๊ะแล้วตำแหน่งของสระแอะล่ะอยู่ตรงไหนนะ คนเก่งช่วยบอกที และตำแหน่งของสระแอะก็คือ จะเขียนพยัญชนะไว้ตรงกลางสระค่ะ เพื่อความเข้าใจเรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ และคำว่า แคะ มีคอควาย ซึ่งเป็นพยัญชนะอยู่ตรงกลาง แซะ คำว่าแซะ มีซอโซ่ ซึ่งเป็นพยัญชนะอยู่ตรงกลาง แกะ คำว่าแกะ มีกอไก่ ซึ่งเป็นพยัญชนะอยู่ตรงกลาง ตำแหน่งของสระแอะไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวนะคะ คนเก่งลองคิดสิคะว่า ถ้ามีตัวสะกด ตำแหน่งของสระแอะจะเป็นอย่างไร นึกออกกันไหมคะ มาฟังเฉลยกันเลยนะคะ ตำแหน่งของสระแอะ เมื่อมีตัวสะกดก็คือ รูปอะ จะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คู้ โดยเขียนไว้บนพยัญชนะต้น และเขียนตัวสะกดตามหลัง เพื่อความเข้าใจ เรามาดูตัวอย่างคำต่อไปนี้กันนะคะ แข็ง แกรน แผลบ
ต่อไปนะคะนักเรียนขานักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดนะคะ เล่มที่หนึ่ง ด้านนี้นะคะนักเรียนเปิดไปหน้าที่ยี่สิบเก้านะคะตามรูปรูปรูปภาพที่ครูทำให้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบเก้าก็บอกว่าเขียนคำที่มีรูปสระอะ สระเอก สระแอะ ให้ตรงกับรูปภาพนักเรียนดูนะคะอย่างเช่นตัวอย่างเขาให้มาเป็นรูปเป็ด ให้เขียนว่าเป็ด รูปสระอะก็จะเป็นสระอะไรคะ อ่าก็เป็นสระอินั่นเองนะคะ ส่วนรูปที่สองเป็นรูปอะไรนะนักเรียนดูเอาเองนะคะรูปที่สามรูปที่สี่รูปที่ห้าและรูปที่หก นะคะไม่ยากนะคะ หวังว่านักเรียนคงทำได้นะคะสวัสดีจ้า